สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้กับเรื่องสาระป๊อปนะครับป๊อปแงดแงดแงดนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธยายกันเรื่องอะไรนะฮะตัวนี้ครับจะมาสาธยายเรื่องคอยล์เอ็นโปนะฮะคอยล์เอ็นโปนะครับก็พอดีตัวนี้นะฮะ มันมีปัญหาพอดีด้วยนะครับผมก็เลยจับทำการเปลี่ยนซะนะฮะกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะกับวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะแต่ก่อนเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับเพราะคอยล์เอ็นโปตัวนี้มันจะเป็นคอยล์ตัวของ Honda นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็นโป Arm นะครับถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็ เอ็นโป นะครับถ้าเรียกเต็มๆก็ Honda นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็นโป Arm นะฮะทีนี้เนื้อคอยเดิมมันมีปัญหานะครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนคอยนะครับเปิดรถสองจังหวะนะฮะเป็นรถสองจังหวะนะครับกับตัว เอ็นโป นะฮะแล้วก็ตัว Pop ZX ตัวนี้นะฮะก็เป็นสองจังหวะเหมือนกันนะครับสองจังหวะเหมือนกันผมก็เลยทำการมาใส่ไฟนะครับระบบไฟก็เป็นระบบไฟอ่าตัว ดี ซี นะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ซี เหมือนกันนะฮะก็ระบบ ซี ดี ไอ นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับได้เต็มระบบของมันนะฮะได้เต็มระบบของมันโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา สอนนะครับในการติดตั้งตัวคอยล์ เอ็นโป นะฮะเผื่อเป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนลองดูอยากจะใส่นะหรืออยากจะไปใส่คอยซิ่งคอยอะไรก็แล้วแต่นะฮะเผื่อคอยมีปัญหานะครับแต่ตัวนี้ของผมใส่คอยล์ เอ็นโป Arm นะฮะ เอ็นโป Arm นะครับก็เดี๋ยวทีนี้มาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเช็คไฟให้ดูมันแรงกว่ากันไหมดีกว่ากันไหมแต่ผมว่าดีกว่านะครับระบบไฟดีกว่านะฮะแล้วเราเพิ่มระบบไฟไปเราก็ต้องดูน้ำมันด้วยนะครับอย่าให้ลูกสูบหัวมันแห้งนะฮะเดี๋ยวจะไฟแรงไปแล้วก็จะเกิดการลูกสูบทะลุได้นะครับนะฮะไฟแรงไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับถ้าเราไม่เพิ่มจุดอื่นไปด้วยนะฮะโอเคนะครับตัวนี้นะครับ ตัวแพ็กเกจของมัน นะฮะแพ็กเกจของมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอย่างที่อ่า ผมเคยสาธยายไปละนะฮะใน ก่อนหน้านี้นะครับกับตัวนี้นะฮะ สามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ จี วาย บี เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นรหัสโค้ดตัวคอย เอ็นโป นะครับ Made in Japan นะ Made in Japan นะครับผมก็แกะมาจากห่อนะแล้วก็ทำมาการใส่นะครับใส่เว็บก็ดีนะครับใส่ ตัว รถสองจังหวะป๊อปก็ดีนะครับมาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันคร่าวๆกันนะฮะเดี๋ยวมา ถอดปลั๊กของเทียนออกหน่อยนะฮะถอดปลั๊กของเทียนออกหน่อยอ่ะถืออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้เดี๋ยวลูกมือถือกล้องหน่อยฮะ มาก็เดี๋ยวทีนี้นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมถอดก่อนเดี๋ยวผมขอหมุนออกก่อนก็เช็คไฟแบบบ้านๆให้ดูเลยแล้วกันนะสไตล์แบบลูกทุ่งนะครับไม่ต้องมีเครื่องชงเครื่องเช็คแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คไฟแบบนี้ให้ดูเลยนะฮะว่า ไฟมัน เป็นอย่างไรนะฮะแรงไหมอะไรไหมนะฮะเดี๋ยวเอาไฟเรื่องไฟก่อนนะครับปึ๊บนะฮะแบบนี้ อ่ะ ไปใกล้ๆหน่อยนะครับอ่าโอเค อ่าครับ เห็นไหมฮะ ขอซูมเข้าใกล้ไปอีกหน่อยสิได้ไหม อ่ะ ไปใกล้ๆปึ๊บขอขยับกล้องหน่อย อ่าพับขาเข้า ปึ๊บนะครับ อืม อ่ะโอเคนะครับเทสไฟแบบลูกทุ่งแบบนี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวทีนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะหยิบตัวคอยเดิมให้นะครับคอยเดิม คอยเดิมประมาณนี้นะครับของเดิมมันของ e-pop นะฮะตัวนี้จะเป็นกาว นะครับสีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับจะเป็นไฟแต่ทีนี้เดี๋ยว ผมจะมาตัวถอดให้ดูสักครู่เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องมือก่อน ทีนี้มันเป็นกุญแจเบอร์แปดนะครับแจเบอร์แปดเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูว่าผมทำยังไงนะฮะทีนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากง่ายๆนะครับสามารถทำเองได้นะฮะใช้ขาเดิมของมันอยู่แล้วนะครับขาเดิมของมันอยู่แล้ว ทีนี้ตัวนี้พอดีผมติดตั้งไปแล้วนะครับลองดูก่อนแล้วนะฮะแล้วโอเคใช้ได้ดีฮะเราก็เลยจะมาแนะนำให้ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะ อืมนะ นะครับผมทำการถอดเสร็จแล้วนะฮะคอยล์เอ็นโปรหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้นะฮะคอยล์เอ็นโปรเนี่ยสายอ่ะมันมาสั้น แต่มันเท่ากับไอ้ป๊อปเลย นะครับเท่ากับไอ้ป๊อปเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูถ้าซื้อมามันก็จะมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะเข้ากับป๊อปเลยเห็นไหม นะมันจะเท่ากันสายอ่ะมันเท่ากันเลย สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับเขาจะมีมาให้แค่นี้เดี๋ยวเราใช้ปลั๊กเดิม ปลั๊กเดิมของมันนะปลั๊กเดิมของมันของตัวไอ้ป๊อปเลยนะฮะแล้วเขาจะมีกาวมานี่หนึ่งตัว จะมีกาวมาให้หนึ่งตัวเดี๋ยวเราลงโครงตรงนี้เลยนะครับลงโครงตรงนี้เลยนะฮะแล้วแต่ป๊อปนะฮะป๊อปตัวนี้นะครับเขาจะมาเป็นแบบนี้นะฮะ สีดำเขาจะเสียบมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเสียบสีเขียวนะครับแต่ผมได้ทำการตัดไปนะทำการตัดไปเพราะว่าเขาเป็นปลั๊กเหมือนกันนะครับ เขาเป็นปลั๊กมาแบบนี้ นะครับแต่ทีเนี้ยมันจะอาจจะสั้นไปนิดนึง นะครับผมได้ทำการตัดไปเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่มีให้เสียบขากาวใช่ไหมนะฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะมันมีกาวตัวนี้แล้วเราไม่สามไอเราจะไม่สามารถไอเราจะไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่แต่แต่ทีนี้ผมต้องการกาวดีๆนะครับกาวดีๆกาวลงโครงดีๆพูดง่ายๆถ้ากาวลงโครงไม่ดีกาวลงตัวรถไม่ดีหรือดินไม่ดี นะครับไฟในรถก็จะไม่ดีตามไปด้วยนะครับจะไม่ดีตามไปด้วยแต่ก็แล้วแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะไม่ใส่เส้นนี้เพราะว่าเส้นนี้คอยมันมีเส้นเดียวอยู่แล้วนะครับกาวมันมาอยู่นี่อยู่แล้วมันลงอยู่นี่อยู่แล้วนะครับเราจะไม่ใส่เส้นที่มันติดมากับรถตัวนี้ก็ได้เราจะตัดทิ้งพันผ้าเทปก็ได้นะครับแต่ผมไม่เอานะครับผมจะต้องผมทำนะครับเพราะผมจะต้องเอาอยากได้กาวกับดินลงตัวรถดีๆนะครับผมก็เลยต่อสายออกมาอีกนิดนึงเพราะว่าหนึ่งอย่างเพื่อมันไม่ถึงแล้วผมก็หาห่วงแหวน หางปลาแหวนเป็นแบบกลมนี้เพื่อเราจะมาขันใส่แบบนี้ ให้กาวมันครบถ้วนนะครับให้กาวมันเดินอยู่ในรถดีๆนะฮะก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะใส่แบบประมาณนี้นะฮะ ใส่แบบนี้นะครับเพื่อจะเอากาวลงไปนะฮะนี่นะครับแล้วเราก็ขันน็อตน็อตก็ใช้น็อตเดิมเลย นะครับน็อตเดิมของมันเลย แต่ก่อนใส่เราก็เสียบก่อนนะฮะใช้หางปลาตัวนี้ใช้หางปลาเดิมนะครับใช้หางปลาเดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะถอดออกเอ๊บ หางปลามันเสียบได้เลยนะครับกับตัวนี้นะฮะของของเขานี่ครับเสียบแน่นเลยนะแล้วเราก็เดี๋ยวใส่ตรงนี้เข้าไป นี่ แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ขันเข้ารูเดิมได้หมดเลยทุกอย่างไม่ต้องไปทำอะไรสักอย่างเลยฮะแค่ตัดต่อสายอ่า สายกาวใหม่เส้นเดียวนะครับแต่ถ้าใครจะคิดว่าเอ้ยไม่จำเป็นมันจะไม่ใส่กาวในรถดีแล้วอ่ะ ก็ก็ก็แล้วแต่นะฮะลองดูฮะ อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางเหมือนเดิม เผื่อใครอยากเปลี่ยน นะเผื่อใครอยากเปลี่ยนอยากใช้ดูนะครับกับตัวคอยล์เอ็นโปรนี้นะฮะ อึ๊บ แล้วทีเนี้ย ไอตัวขาเหล็ก ขาเหล็กไอโครงมันเนี่ยนะฮะเพราะว่าหนึ่งอย่างคอยเดิมมันอ่ะมัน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 ไม่ได้ใช้กาวนะครับมันไม่ได้กาวมันจะมีสีติดนะครับหา กระดาษทรงกระดาษทราย นะครับกระดาษทรายนะ ขัดแป้นไอ้ตรงที่เราจับหูมันหน่อยนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าขาไอ้ตรงคอยเนี่ยครับเพราะมันเป็นกาวไงเพราะมันต้องใช้กาวกับตัวรถ ถึงจะดีด้วยนะครับก็ขัดสีมันหน่อยเพราะว่ามันมีสี นะแล้วก็ขัดมันหน่อยนะครับให้มันถึงเนื้อเหล็กนะฮะเพราะว่าคอยตัวนี้มันจะต้องใช้กาวขามันอ่ะมันมันจะใช้กาวลงโครง นะครับเพื่อให้ไฟมันเต็มประสิทธิภาพของมันนะฮะนิดๆหน่อยๆก็เราเราก็ต้องเอาครับเราเราอย่ามองผ่านเราอย่ามองข้ามครับ ให้ไฟมันครบวงจรไว้ดีๆฮะมันก็จะดีกว่านะครับ อ่ะนี่เราก็ขันนะฮะ อืม โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะเราใส่เข้าไปแล้วนะครับสายฟงสายไฟนะฮะเราก็เช็คใหม่เหมือนเดิมนะครับ อึ๊บนี่ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ ของเดิมมันตัวนี้ใส่คอยป๊อปเข้าไปเลยฮะ ตัวนี้เดี๋ยวยาง เดี๋ยวยางเดิมมันหายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องหายางมาใส่นะครับต้องหายางมาใส่ ประมาณนี้ฮะเผื่อเผื่อใครอยากจะลองอยากจะใส่ดูนะครับกับ คอยหัวเทียน เอ็นโปร นะฮะ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทอีกรอบนึงฮะ ประมาณนี้ครับกับการใส่คอยล์ เอ็นโปร Arm กับรถป๊อปนะฮะรถป๊อปนะครับดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงก็ลองดูนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเออเฮ้ยใส่ของเดิมได้ก็ลองใส่ดูครับแต่ถ้าใครอยากลองเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะโอเคครับประมาณนี้นะครับกับการใส่คอยล์ เอ็นโปร นะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมีเรื่องอ่าตัว ป๊อปนะฮะใส่กล่องโซนิคนะครับลองดูนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะครับกับตัว ZX ใส่กล่องโซนิคครับสวัสดีครับ